เอ้าทำไมถึงเจ็บหน้าอกตอนอยู่ในฉากถูกยิงตรงหัวไม่ใช่เหรอ
บักวุดดี้มันยิงผมครับ คืออยากจะบอกว่าให้ผมมองตาปลายสัก3 4 5 วินาทีไม่ได้เลย
ไม่ได้ มีเวลาให้2 วิก็พอแล้ว
ผมก็คิดว่าผมจะได้คุยกับเขาสักคำสองคำยืนมองหน้าปลายนานๆฉัตรภากำลังขึ้น วุฒิมันจบฝันทุกอย่างเลยทุกคน
ก็ไม่ตั้งใจ
ฮะ ไม่ต้องพูดเลย คิดซะว่าผมเป็นสิงห์มิวสิกคนเดียวแล้วทำอย่างนี้กับผมก็ได้เหรอฮะ
เอ้ยคุณนุ๊กธนดล
อะไร
เป็นยังไงบ้างครับบทที่ได้รับ
ก็
คุณคิดว่าคุณแสดงออกมาได้เต็มที่แล้วยอดเยี่ยมไหม
เดี๋ยวนะ มึงไอ้อูอยู่ไหน มันบอกผมว่าไงรู้ไหม พี่คนหนึ่งไหนว่าตัวใหญ่ๆหุ่นดีๆ
พี่แทน
นุกบีบน้ำตานะนุกบีบน้ำตาเลยบีบน้ำตาเต็มที่ให้น้ำตามันไหลมาไม่ซูมหน้าคุณเลยวันนี้ คุณจะบอกให้ผมบีบน้ำตาทำไม แล้วไม่ซูมหน้าผมเลยไอ้ที่ลงไปนุกลงแบบจริงจังนะลงแบบล้มให้มันเต็มที่ ตอนล้มอุตส่าห์นอนให้อย่างจริงจังไม่ตัดตอนลงนอนลงด้วย คุณคิดว่าผมเป็นสิงห์มิวสิกแล้วคุณจะรังแกผมอย่างนี้ได้เหรอฮะ
เอ้ย
เฮ้ยมีพี่โจด้วย
เฮ้ยคุณพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ขนาดคุณโจธวัชชัยยังได้ออกแค่3
มี ใช่
วิเลยแฮ่แล้วก็ตายเลย
อ่า
ไอ้เนี่ยมันไปทุกค่ายอยู่แล้ว ไอ้วูดดี้ก็ยิงผม
เอาก็พี่ไปก็ยิงผมคืนแล้วไงพี่จะอะไรอีกอ่ะ
เออผมก็จัดการคืนแล้วเห็นไหม
เออใช่
ขอบคุณคุณนะ
เอาโอ้ย
ขอบคุณคุณนะ
ไม่กอดเหรอไม่กอดเหรอ
เนี่ยก็เป็นไง โอ้ครบ10,000 แล้วเหรอ
เอาก็ครบแล้วเกิ
ครบแล้วนี่
น
อ่ะ
โอ้
ด้วย
มี
ครบหมื่นครบหมื่นแล้ววันนี้
เพราะว่า
เดี๋ยวเขาสัญญากับผมไว้ก่อนหน้าที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย
อะไร
ถ้าคนครบ10,000เขาจะกอดผมแบบดื่มด่ำ
โอ้
ถูกไหม
ผมไม่เข้าใจคำว่าดื่มด่ำมันคือ
มีประโยคดื่มด่ำด้วย
อ่ะ
ยังไง
คุณพูดไปเลยถูกไหม
อันนี้
ใช่แต่มันไม่ใช่ตอนนี้
ไปอยู่สองคนก็ได้
สองคน
เดี๋ยว
มันมีอีกหลายตอนมีหลายตอน
สองคนก็ทำ โอเคเดี๋ยวสองคนก็ทำเราค่อยถ่ายลง
โอ้ยมันไม่จากไหนแล้วเนี่ย
สะดุดสักนิดไหม
ผมก็ไม่ถ่ายตอนที่มัน18 บวกหรอกนะ
สิงห์มิวสิกผมจะไม่ไป
ฮะ
สิงห์มิวสิกผมจะไม่ไป
นี่มันก็มาพูดอย่างนี้แหละ
แล้วถ้าเขาไม่ไปจริงๆอ๋อ
อย่างคุณไม่เขาไป เดิมเขาพูดไปเฉยแต่ว่าอะไรก็ต้องทำตามที่คุณพูดไว้
คิมินาโตะ
ได้แต่
ส้มตำก็ตำให้กินแล้ววันนี้จะเอาอะไรอีกล่ะ
ไม่น่าละเค็มมากๆเลยส้มตำอ่ะ
ไม่แต่จริงๆแล้ว จริงๆแล้วก็ดีใจครับที่ให้ผมได้ไปเล่นอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่า
ครับ
ทุกคนรู้ว่าผมเหนื่อยผมถ่ายงานเยอะถ่ายงานปานีเยอะด้วย
วันนั้นน้องนุกไปถ่ายปานีแล้วก็ต้องกลับมาพักผ่อนครับ
ใช่ พี่นิกเป็นคนคิดบทใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็พี่เขาคิด
พี่เขายืนอยู่นี่ไง
พี่ฟิวบอกว่า
ไม่ใช่เนาะ
เนี่ยนุกต้องตายพี่ฟิวนี่พี่ฟิวบอกนุกต้องตาย
พี่ เขารับ 50พี่ก็รับอีก50ก็ได
อ๋อครับก็พี่ทุก
้
พี่นิกไม่ยอมรับเต็มเลยว่ะ
คนเขาเห็นผม เหนื่อยเขาก็เลยงั้นเอานุกมาเข้านิดนึงก็ยังดีเอามาเข้าเพื่อที่จะ
ใช่ครับ
ได้นึกถึงความหลังความเก่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นบทที่ดีมากอันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆจากมข.มากๆเลยนะครับ
เดี๋ยว
สุดยอดมากๆฮะผมไปนั่งดูในห้องแต่งตัวเมื่อกี้
ดูจบแล้วเหรอเนี่ย โอ
ผมนั่ง
้
เขาดูผ่านโทรศัพท์ดู
ดูคนเดียว
เขาดูผ่านโทรศัพท์
ผ่านโทรศัพท์
ผมไม่กล้าออกมาเพราะมันบทน้อย
สุดยอดมาก เอ้า <laughs> ไม่เกี่ยว
ก็วูดดี้ก็เล่นดีเล่นดีเล่นดี
เล่นดีครับเล่นดี
ถ้ามึงไม่ยิงกูมึงเล่นดีกว่านี้ ไปเล่นไปเล่นดีมากครับดีมากดีมากเหมือนมันเป็นเหมือนหนังลงหนังใหญ่เลย
ใช่ครับ ใช่วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมขมากๆนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
อะไรนะชื่อทีมอะไร
ค่ะ
Art Production ค่ะ
Us
เอาอ่าน
Production
Us Production
เย้
Yeah.
อ่า